โอเคครับวันนี้ เรามาเล่น Roblox ใน map Shellbound หรือ map อะไรวะนัท ชื่อ map อะไรนะ
Shellbound นั่น
โอเค มันจะเป็น map แนว คล้ายๆไอ้ Combat Warrior แต่มันมีเวทให้เราไปเก็บตาม map แล้วมันก็จะ เอามาสู้กันโคตรเท่เลย เฮ้ย
ตุ้ม
เฮ้ยกู เปิดคลิปก่อนไอ้เชี่ยนายแม่งก๊อปปี้กูเหรอมันเอาของกูมาเนี่ย
ไม่รู้พี่มีระเบิดไอ้น้อง
ปึ๊บ
ระเบิดไอ้น้อง
เฮ้ยมานาบาเลีย
เฮ้ย
เด็กเลือดเด็กเลือด
เก็บของต่อหน้าเลย
เอ้ย laser beam เว้ยโคตรเท่เลยไหม ท่านผู้ชม ให้ปล่อยพวกโง่ปล่อยพวกลิงโง่สู้กันไปนะ
เฮ้ยทำอะไรทำอะไร
เราจะมาเก็บของ
First
ตามแบบ
โอ้โห
Edition First Edition
เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
สี่ร้อยยี่
เฮ้ยอย่างนี้นะไอ้ขี้คาด
ลองไปสู้กับมันดิ
ออกมา
ท่าอะไรวะเนี่ย
ตูมเอาตูมเฮ้ยไหนกันเจียววะ
เฮ้ย
First Edition นั่นมึงมันของคีโมไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอีฟก่อน
คืออะไรน้อง
เฮ้ย laser beam
อย่างนั้น
<laughs> อะไรอะ
เดี๋ยวนี้มีอย่างนั้น
ไม่มีมั้ง
จึ๊บบึ๊บบึ๊บ
เฮ้ยไม้ตีหมา
โอ้ยขัดกู
เฮ้ยเออพาวเวอร์เหี้ย
First Edition
โอ้ยตีกูได้โอ้ย
คืออะไรอะ
โอ้ยกูโหนเลย
แมวร้องแมวร้อง
มานี่ มานี่
อีฟก่อนอีฟก่อนฟาร์มของก่อนดิของกูยังไม่เต็มเลย
โอ้ย โอ้ยดับไฟอย่างโหดเลย
มึงไปเอามาจากไหนวะเนี่ย
โอ้ยนะดับไฟ ดับไฟ อะไร
เก็บแล้ว
ฮีนกูฮิวไง อ๋อไอ้เหี้ยมันก็ฮิวได้วะ
มันไม่ได้มีคนเดียวไอ้น้อง
ของก่อนไอ้น้อง
ดาบปืน
อุ้ย
ของก่อนน้องเจ็บ
สัตว์ฉีด อุ้ยกูทายเหี้ยนี่อย่างโกงอ่ะ ผมไม่ไหวละ
ระเบิด
เอาไม่ตามกูเหรอ
ทำของก่อน
ฟาร์มของฟาร์มของ
โอ้ย เปิด
Shell Beam แล้วมันก็จะมีระบบเก็บ stone แล้วเราก็สามารถเอาไปแลกกับ ไอ้แท่นตีเหล็กตรงนี้
โอเต็ม
นี่มันจะมี skill เยอะแยะให้เราเลย หมัดฮิวนี่คืออะไรวะหมัดฮิวต่อยแล้วฮิวเหรอ
ไปโดนมันจะเด้งเลือดอ่ะ
เอาเหรอ
อืม
โอ้
อืม
ยแข็งแข็ง
อืม
ดับไป
โอ้เพื่อน
ไป
เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
งีดงีด
เฮ้ยอยาอยาอยา
ขาทุ่มขาคิโนคิโนจิซื่อ
กระทุ่มกระทุ่มกินมัน
จะหนีไปไหนน้อง
ตายเลยไม่จริงไม่จริงอ่ะ
พอ
เดี๋ยวกูยิงเลเซอร์ใส่นะ
คิโมมานี่ หมุนทวนพิชาติไอ้น้อง
ขาทุ่ม
เฮ้ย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 ไฟมันลุกไฟมันร้อน
ไฟมันร้อน อุ้ย
เฮ้ยขัดได้ด้วย
มานาไม่พอมานาไม่พอ
เปิดดิชั่น
ต้องเอมันเข้าสู้ ปึ๊บ
เออเออโอ้ยล้มเลย
เอ้ย
อุ้ยโอ้โหแม่งจับกูตีกับกำแพง กูตีไปยังวะ
กูบาตอนไงอุ้ย
อะไร ว่าตอนอะไร อุ้ยอุ้ย
มึงไหวไหม คาทุ่มอุ้ย เดี๋ยวก่อนดีมึงก็ไปค่ายนัดดี
มันไม่ฆ่าตาอะไรถูกแล้ว
โอ้ยไอ้สปีเดีย โอ้ยตามไปดีป่ะ เฮ้ย
อาโล เฮ้ย
ตอบคีก อิลูชัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พิชาติ
เฮ้ย
เออ
เอากูตายแล้วเหรอ
ไอ้น้อง เอ้ยนายาไอ้เจนี่
บรอไอ้เชี่ยได้แม่งรอแดกศพไอ้สัตว์
เออเหรอ
เฮ้ยตาชนะนายตาข้าเยอะสุดนะ
เออฆ่ากูให้ได้ดิโง่
ไอ้โห
ปลาใส่มึงอ่ะ
เพลงเพลงแม่งบิ้วยังวะ
เพลงบิวจัด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย นี่คิดที่เข้า
เวลากำลังจะหมดไอ้พวกโง่เอ
เฮ้ยใครยิงหลัง้
ย
อ้าว พักการแสดง
อ้าว กูได้ที่หนึ่งกูชนะ
กดโหลดดาวอ่ะนะ เฮ้ยแบบดีโวเคนไม่ใช่ดีโวเคนดิ
อีโวเคนแม่มึงเล่นจนเข้าเส้นละ
มันไม่เกิดอ่ะ
เอ้า มันไม่ได้อยู่หรอวะแล้วสโตนอันนั้นมันไว้ทำอะไรวะเนี่ย
ไหนว่าหลังกู เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ของเมื่อกี้น่ะขอคืนให้นะอ้าวไม่โดนเนี่ย
เข้ามาดีเข้ามาดีเข้ามาดี
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอะทำอะไรอ่ะ
ในอาณาเขตของกูอ่ะ
อาณาเขตอะไรกินเลือด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
อย่า อย่านะกูมีปีกนะนายกูขอปลาเลย
มึงปลาใส่เลย
ทำไม
<laughs> ฉีดฉีดฉีดหลัง
ไปหาเอาดิแล้ว
มานี่น้องมาดิ
เฮ้ยเชี่ย
ฮึบฮึบ มาครับ player มาครับ player
อุ้ยจุกแรง เอาหนี
โอ้ย ขามานโอ้ย
ไปไหนไป
นี่โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
น้อง ไปไหนไปไหน กลับมากลับมาโอ้แจเจวลิน เฮ้ยหยุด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  พี่อ่ะเฮ้ยเอาตัว perfect block อุ้ย
เชี่ยเชี่ยชูฉีดแรงจัง
นี่ไง โอ้ยล้มเลย
ชุนโก
เฮ้ย โก้
วีด
โก้ โอ้ แม่กูตายเลย
ยังโหด
เชลบี
โอเค น่าจะพอแล้วตอนนี้ เราซื้อท่าได้เยอะเลยล่ะ ลองหาแท่นตีเหล็ก เฮ้ย เฮ้ยอีฟอยู่อีฟอยู่ ทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไร
ป่าไม่โดนเลย
เนี่ย
โดนยังไม่มีแล้ว
เอาทำไมกูใส่ของไม่ได้วะ
ของเต็มหรือเปล่า
เอาแล้วมันแทนกันไม่ได้เหรอ
ได้
กูไม่เห็นกดได้เลย
ขายก่อนนะ
เอาต้องขายก่อนไอสัตว์เอ้ยนึกว่าอะไร
กดขายก่อนนะ
มานาบอม
ขายโคตรยากเลยนะ
โอ้ยระเบิด
เหี้ยอะไรวะล่ะ
นี่ไง
เออ อู้อุ้ยจะตายอุ้ยเหี้ยโคโบ
อ้าวอ้าว ทำอะไรมึงทำอะไร อุ้ย
อะไรอะไร
อุ้ยเชี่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 ย
ตายเขาให้
อู้อู้
นี่
โอ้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 
กินเลยแต่มันก็มี เฮ้ย มันปลาแมวไป
เชี่ย
โอ้ย ขอคืนให้เอาไปโดน
หลบหลบหลบ
อะไรไม่โดนเลยเนาะ
อุ้ยสไลด์สไลด์
หลบได้
นี่ไง
ตัวนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรมันจะเข้าหลังเรานะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีระดาวันนี้โอ้
แม่งไม่ทันท่าเลสบีมเหรอ
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแล้วอย่าพึ่ง เฮีย
เฮ้ย ใครทำอะไรวะน่ะ
โอ้ตาย เฮ้ยมันก็มีอ้าว
โอ้ระเบิดพลัง
เออแม่งโคตรท่าบิจิโต้เลย เฮ้ย แม่งนี่นะกูมี spider sense แน่นอน ทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ
Fireball fireball
ทำอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่อะทุบเลย
เปิดมาบอกเลย
โอ้ยโกโกโก
Fireball fireball
อุ้ยเหี้ย มีด มีดมีดมีด
มีด มีด
โอ้ยเชี่ยมีดแรงแล้วนะประเด็น
อุ้ย fireball อุ้ย
หนีอุ้ยโอ้ยเหี้ย
อุ้ย
ทีเถอะนะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว fireball fireball
พออะไรน้อง
เฮ้ยเฮ้ย fireball
โอ้ อย่าอย่า
fireball fireball
เบาดิไม่ไฟแล้ว
เบาเฮียอะไรสัตว์อุ้ย
มันยิงสูงยังวะ เฮ้ยมันไปบล็อก
อุ้ย
โอ้ยไปบล็อกเหมือนกัน
โอ้
<laughs>
ตัวราคาสี่ตัวแล้วมึง
ไอ้นี่ฟาร์มมาแจกเลย
ไอ้เฮียกูฟาร์มตั้งนาน
<laughs> กูจะตาน
โอ้ อะไรอะไรอะไร
มึงโดนกู
เอ้ยอะไรอะไร
นี่ไง
ไหนวะ แล้วเกมที่ดีมันจะไม่ได้ยินเสียงกันหน่อยเหรอวะ
วิชาอะไรโหดๆบ้างวะนาย ฟาร์มไม่ตั้งนานไอ้เหี้ย
อันนี้
มึงก็มา กลางอาณาเขต
เฮ้ยอะไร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 มาทำอะไรเฮ้ย what the fuck เฮ้ย คือมานารถเรื่อยๆเลย นี่ไงแล้วขอบคุณมาก
ใช่แล้วไงนัดมึงอยู่ในอาณาเขตของกูเข้าไม่ได้ออกไม่ได้
ดีมาก
โอ้ยร้อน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 
เข้าไม่ได้ออกไม่ได้นัดอาณาเขตกูอะ
ร้อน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  ตามไม่มีมานะ
กูก็ไม่มี
ออกได้นี่หว่ากี่โมง
ออกไม่ได้กูบอกออกไม่ได้
อุ้ยออกไม่ได้
มาครับ
เข้าไม่ได้ออกไม่ได้
ทีเดียวก็เสียวได้บอกเลยนะเฮ้ยนี่ทางออกทางออก
มึงรู้ได้ไง
ไม่ใช่ อุ้ย perfect walk
โอ้โห
อ้าวอุ้ย
ผู้บินลง
อะไรมึงทำอะไรอะ ของเก็บของไหนก่อน
ใครให้มึงเก็บใครให้มึงเก็บ
เหี้ยนี่ เฮ้ยอ้าวไม่โดน
ฮะฮะ แม่งเอ้ย
ไอ้กูตีลูกแก้วได้ด้วยว่ะตีลูกแก้ววิญญาณ
ตีทำเหี้ยอะไรสัตว์ มันคือการหลอกลวง
สะดุ้ง
เราพุ่มแม่งกันง่ายเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าออกจากอลังการ
อืมอืมจิ้มแทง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 
เฮ้ยเฮ้ยท่าเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
อืม
วาร์ปหนีก่อนเลยเหี้ย ไอ้สัส
<laughs>
เร็ว
อืมตีทำไมเอ้ยอย่า โอ้ยปิงปิงเหลาปิงปิง
เข้ามาอยู่ในหน้าเกมกูแล้วมึงอะไก่เอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้
โอ้กูแหลก
ยเอ้ย
ปิง ไม่นะ
โอเคนะวันนี้ แล้วจบไปแล้วนะครับกูชนะเว้ย กูชนะ
ไปเลย